งานอาชีพสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ตรงทางด้านจิตเวชนะครับ หรือบางคนเนี่ยอยู่กับอาการค่อนข้างที่จะ ยาวนาน แล้วก็ได้ รับความกรุณาจาก จิตแพทย์ผู้ดูแลเนี่ยนะครับออกไปรับรองทำเป็นบัตรผู้พิการประเภทที่4นะครับหรือว่าผู้พิการทางจิตนะครับ คราวนี้ มันก็มีคำถามต่อมาว่าในขณะที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผู้ดูแลหรือว่าคนใกล้ชิดนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องเขาอายุมากขึ้นเนี่ย ผู้มีประสบการณ์ตรงก็มีจิตใจที่ดีจิตใจที่กล้าหาญเข้มแข็งว่าอยากจะมีอาชีพของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก นะครับวันนี้เราจะลองมาฟัง กรณีศึกษาที่สำคัญ อันนี้นะครับว่า ในการทำงานอาชีพของผู้มีประสบการณ์ตรงนั้นเจออุปสรรคไงแล้วแก้ไขอย่างไร นะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ สมาชิกช่องเพื่อนหนุนใจนะครับ ท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตใช้ว่าน้องจีแล้วกันนะครับจีเกิร์ลแล้วกันนะครับ น้องจีก็โทรมาปรึกษาว่าที่เคยคุยกันไว้ว่าจีอยากสร้างงานอาชีพเนี่ยขณะเนี้ย ไปทำงานอาชีพที่ศูนย์ฝึกงาน นะครับในส่วนของสังคมสงเคราะห์ ที่จัดสรรอาชีพให้โดยการไปถักสาน นะครับผักตบชวา เป็นกระเป๋าบ้าง นะครับเป็น อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆบ้าง นะครับแต่คราวนี้ประเด็นคือมันต้องเดินทางจากบ้านเนี่ยไปไกลนะครับ รถเมล์ไปต่อรถไฟฟ้าแล้วถึงจะไปถึง ศูนย์ฝึกวิชาชีพนะครับตรงนี้เป็นประโยชน์ก็คือทางศูนย์ก็ให้วันละ500 บาท ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็เรื่องที่น่าชื่นชมว่า ผู้ที่อยู่กับประสบการณ์ตรงเนี่ย นะครับเข้มแข็งกล้าหาญและขวนขวายที่จะสร้างอาชีพเพื่อจะดูแลตัวเองได้ในระยะยาว นะครับคราวนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ด้วยภาวะที่มีเรื่องของภาพหลอนหูแว่วเนี่ย เป็นส่วนปกติอยู่เมื่อได้รับการดูแลรักษาจากจิตแพทย์เข้าสู่กระบวนการการฟื้นฟูเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจางหายไปอยู่ในระดับที่เอาอยู่ควบคุมได้ แต่พอต้องไปเบียดเสียดอยู่ในรถไฟฟ้าซึ่งแน่นยิ่งกว่าปลากระป๋องอีกนะครับ โดยเฉพาะเวลาเช้าเวลาเย็นช่วงเร่งด่วนเนี่ยจะแน่นมากเลย ทั้งเหนื่อยจากการเดินทางเดินเท้าขึ้นไปบนสถานี ทั้งเบียดเสียดอยู่ในรถเนี่ย มันทำให้ภาวะหูแว่วภาพหลอนเนี่ยมันกลับมานะครับก็โทรมาหาเพราะว่าครูไกลทำยังไงดีนะครับก็คือเพื่อนหนุนใจเนี่ย นะครับปรึกษาผมว่าทำยังไงดีบอกว่าครู อยากจะมีรายได้นะครับขณะที่โทรมานะเริ่มสับสนแล้วคิดว่าอยากทำรายได้หรือว่าอยากจะอยู่เฉยๆหรือว่าจะอยากช่วยที่บ้าน แต่เมื่อเรารับฟังไปเรื่อยๆถามและรับฟังไปเรื่อยสุดท้ายชัดเจนว่า วิธีการสร้างรายได้ที่ง่ายที่สุดก็คือทำสิ่งเดิม ทำสิ่งเดิมแต่ปรับรูปแบบวิธีการเล็กน้อย อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยน้องจีสิ่งเดิมที่เขาทำอยู่คือเขาไป ฝึกงานฝีมือถักสาน นะครับ แล้วก็ได้ค่าแรงวันละ500นะครับทำเสร็จแล้วก็เป็นงานของศูนย์ไป ศูนย์ฝึกอาชีพที่ให้ถักสานผักตบชวาเนี่ยนะครับแต่ประเด็นคือเหนื่อยล้า ไอ้ครั้นจะไปคิดวิธีอื่นจะขายของหน้าบ้านหน้าบ้านก็เงียบจะขายของออนไลน์ก็มีแต่คนขายไม่ค่อยมีคนซื้อ ทำไงสุดท้ายคุยไปคุยมาเอาล่ะ ถ้าเราจะกลับไป รับรายวันวันละ500เลย นะครับแล้วก็ เราทำได้และทำได้ดีด้วยแต่ติดแค่เรื่องการเดินทางนะครับก็แนะนำให้ใช้การสื่อสารด้วย I statement หรือประโยคแสดงเหตุการณ์ความรู้สึกและความต้องการแบ่งเป็น3ส่วนนะครับผู้ชมผู้ฟังที่รัก นะครับจดได้จดถ้าจดไม่ได้เปิดฟังซ้ำหลายๆรอบส่วนที่1พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็บอกน้องจีไปบอกท่านผู้จัดการศูนย์นะท่านผอ.ศูนย์ว่า หนู มีความสุขที่ได้มาฝึกงานได้มาทำถักสานผักตบชวากับท่าน หนูรักที่จะทำงานนี้บอก นะครับ แต่เหตุการณ์คืออะไรครับแต่เหตุการณ์คือข้อที่1เมื่อหนู นั่งรถไฟฟ้านานๆเบียดเสียดหนูมีภาวะภาพหลอนหูแว่วนี่คือเหตุการณ์ จริงข้อที่1ข้อที่2หนูรู้สึกไงหนูรู้สึกสับสนว่าหนูก็อยากทำงานให้ศูนย์ให้ดีแต่หนูกลับบ้าน 2-3 ชั่วโมงขุกขิกกระดุกกระดิกอยู่ในรถไฟฟ้าเสร็จมาต่อรถเมล์อีกเดินเท้าเข้าบ้านอีกหนูมีภาพหลอนหูแว่ว นะครับ3ครับ ความต้องการหรือทางเลือกคืออะไรทางเลือกคืออยากจะขอความกรุณา ท่านผอ.ท่านผู้จัดการหรือท่าน หัวหน้าศูนย์เนี่ย ได้ให้หนูรับวัตถุดิบ นะครับกลับมาทำที่บ้านแล้วไปส่งจะเป็นอาทิตย์ละครั้งหรือ10วันครั้งหรือ15วันครั้งขอความกรุณาท่าน3ส่วนนะครับ แก้ปัญหาอาชีพนะ1เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร2เรารู้สึกไงภาวะเราตอนนั้นน่ะอย่างเช่นมันมีภาวะอาการกำเริบยังไงแล้ว3นะครับความต้องการหรือทางเลือกที่เราอยากจะขอท่านคือขอเอากลับมาทำที่บ้านได้ไหม นะครับแก่นกลางอยู่3ส่วนนี้นะ แต่ครูไกก็ต่อยอดเพิ่มให้ด้วยว่าบอก เรียนท่านผู้อำนวยการท่านหัวหน้าศูนย์ว่าแต่ประโยชน์ที่ศูนย์จะได้รับคือนอกจากจะเมตตาให้หนูเนี่ยทำงานต่อได้แล้วเนี่ยหนูจะเอาเวลาที่จะต้องเดินทางเช้า2ชั่วโมงเย็น3ชั่วโมงเป็น5ชั่วโมงเนี่ยมาทำชิ้นงาน ถักสานผักตบชวา ให้กับศูนย์ได้มากขึ้น แต่มากเท่าไหร่จะดูภาวะ สภาพสุขภาพด้วย แต่หนูเชื่อว่าหนูจะทำให้ได้มากขึ้นและปราณีตขึ้นเพราะอยู่ที่บ้านมันสงบกว่า นะครับน้องจีก็มีความสุขมากที่จะได้แนวทางตรงนี้ไป นะครับและผมก็ยังเสนอแนะนะครับฝากถึงท่านผู้มีอุปการะคุณ คณะแพทย์คณะพยาบาลคณะทำงานรวมถึง คณะทำงานที่ศูนย์ฝึกอาชีพผู้พิการด้วยว่า นะครับถ้า คำพูดของน้องยังน้ำหนักไม่พอให้น้องไปขอแพทย์ประจำตัวออกไปรับรองแพทย์มาว่าเขามีภาวะเวลาที่เบียดเสียดแล้วเดินทาง เช้า2ชั่วโมงเย็น3ชั่วโมงแล้วเนี่ยมันเกิดภาวะภาพหลอนหูแว่วจริง ให้คุณหมอออกไปรับรองแพทย์มานะครับ ถ้าวิธีที่1เจรจาด้วยตัวเองไม่สำเร็จอันที่2ไปเอารับรองแพทย์มาไปส่งทางศูนย์ถ้ายังไม่ได้อีก3บอกพี่ชายขอความเมตตาพี่ชายไปขอความช่วยเหลือที่ศูนย์พี่ชายไปด้วย นะครับไปเล่าความเป็นจริงอยู่เลยว่าน้องตอนนี้พี่ชายก็อายุใกล้50และอีกไม่นานจะเกษียณคุณแม่ก็อายุจะ80แล้วนะครับ การที่น้องได้ฝึกมีรายได้ช่วยตัวเองได้เนี่ยเพราะว่า ศูนย์ฝึกอาชีพเนี่ย ได้สร้างงานสร้างโอกาสให้กับผู้พิการ กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยแต่ตอนนี้น้องเดินทางแล้วมีภาวะจริงๆ พี่ชายก็อยากจะขอความเมตตาจากทางท่านผอ.ศูนย์ให้น้องนำวัตถุดิบกลับมาทำที่บ้าน แล้วก็1สัปดาห์หรือ10วัน15วันแล้วแต่ท่านเห็นสมควรก็นำกลับไปส่ง นะครับน้อง นามสมมุติน้องจีนี่ก็มีความสุขมี ความหวัง มีแนวทางที่จะแก้ไข นะครับนี่ก็เป็นวิธีที่เปลี่ยนแปลงตัวเองน้อยที่สุด ใช้การสื่อสารอย่างสันติ นะครับใช้ประโยคแสดง เหตุการณ์ความรู้สึกความต้องการเพื่อจะแก้ไขปัญหา นะครับแล้วก็เดี๋ยวเมื่อเหตุการณ์นี้ค่อยๆลุล่วงไปน้องจีก็จะมาส่งการบ้านว่าไปคุยแล้ว ผลเป็นยังไงบ้างทำงานต่อไปแล้วมีปัญหาอุปสรรคหรือทำได้ดีอย่างไรก็จะมาเล่าสู่กันฟังต่อ นะครับก็ ในท้ายที่สุดนี้ก็อยากจะฝาก ผู้ชมผู้ฟัง พี่น้องนะครับผู้มีประสบการณ์ตรง นะครับทางด้านจิตเวชทุกคนว่า ชีวิตมีทางออกเสมอนะครับแล้วการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันไม่ได้มีทางเดียว มันมีเป็น ร้อยเป็นพันวิธี คิดเองได้คิด คิดเองไม่ได้ นะครับ เชื่อม Line ID นะครับ KRAISOS มาคุยกับเพื่อนหนุนใจ หาทางออกหาทางแก้ไขปัญหากัน นะครับ แล้วก็ขอให้ความดีของพวกเราทุกคนที่ได้สะสมมาทั้งที่นึกได้ทั้งที่ระลึกไม่ได้ หนุนส่งให้พวกเรามีพลังสติปัญญาที่เฉียบแหลม มีความเข้มแข็ง มีจิตใจที่กล้าหาญมั่นคง นะครับ ที่จะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆนะครับ แล้วก็มีความสุข มีความสำเร็จในสิ่งดีงามที่พวกเรามุ่งหมายไว้ มุ่งมั่น ยืนหยัดที่จะสู้ต่อไป นะครับ แล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ มีวันคืนที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป มีความสุขอยู่กับทุกๆปัจจุบันขณะครับ สวัสดีครับ ทุกท่าน